สวัสดีครับ กลับกันมานะครับ
สวัสดีครับ
กับผมนะฮะ Monmonnn แล้วก็คุณเอเคนะครับ
อีกแล้วเหรอ
ครับ มาใช้บ้านคุณอีกแล้วครับ
เออ
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณเอเค
เออ มาทำการ unbox กันแล้ว
UNBOX กล่องปริศนานะฮะ ของเรานะฮะ
บล็อกแล้ว
UNBOX กันอีกแล้วนะซื้อกันเพียบเลยนะ
มา เริ่มแรกเลยเริ่มแรกเลย
เล่มแรกเลยนะโอ้ยเราไม่พูดอะไรเลยนะ
ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดเลย
เราพูดไปเยอะแล้ว
พูดไปเยอะแล้วไปดูคลิปเลยนะ
เออ
เล่มแรกเลย
เริ่มอะไร
คุณอาเรนนี่เข้าใจยากจริงๆนะเล่ม13นะฮะ
มันชิ้นเท่ากันหรือมันชิ้นใหญ่มันชิ้นเท่ากันเหรอทำไมพระเอกมันชิ้นเล็กจังวะ
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันพระเอกนางเอกกินเยอะเหรอ
เหรอ
คุณอาเรนนี่กินเยอะเหรอ
เออ
แต่ก็ไม่รู้นะ
เราก็ไม่รู้
พร้อมกับโป๊
โอ้อะไร
สนี่เลยโป๊สยาม
ทำอะไร
ทำกับข้าว
ทำ
จริงๆมันเป็นแนวนี้เลย
ทำเป็นด้วยเหรอวะ
เป็นดิ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็นครีมเลย
ครีม
ถ้าเป็น
อะไร
ครีมเฉยๆครีมเฉยๆ
<laughs> ไม่ใช่หัวเราะทำเหี้ยอะไรกูนึกว่าครีม
กูก็ ครีมกูก็เกือบหลุดแล้ว
มึงจะบอกว่าครีมอะไร ครีมของพระเอก <laughs> ฮะครีมของพระเอกเหรอ
ไม่ ครีม 91E
อ๋อ แหมนึกว่า
ครีมทาผิวอะไรอย่างงี้
แหม มึงขำก็นึกว่าครีมของพระเอก
เฮ้ยป้าบอกครีมมันนี่ไงครีมหนีบ
อ๋อ
ครีมนวด
ครีมนวด ต่อเลย
นวดไปนวดมาก็มีครีม
ครีม ครีมพระเอก
คิดดีไม่ได้เลยกู
เรื่องอะไรนะ
เรื่องต่อไปนะรุ่นรักสื่อมูลของหนุ่มโอตาคุกับสาวแก้วเล่ม 2ไม่เมืองเหนือหรอก
เมืองเหนือ อันนี้เมืองอะไร
ไม่ใช่ฟูยุกิมินามิอันนี้เมืองอะไรอันนี้ญี่ปุ่นไง
อ๋อเมืองไทยปะ
สาวแก้วเมืองไทยญี่ปุ่น
อ๋อ
นะ
เมืองเหม็น <laughs>
เดี๋ยวก็โดนเคลมหรอก นะก็เล่ม2แล้วนะฮะอันนี้นะ
ครับ
ครับผมแล้วก็พร้อมโป๊สนะฮะโป๊สแตงโม3ใบ
โป๊ะแล้ว สามลูก
แตงโม3ลูกนะ
สงสัยว่าทำไมสาวแก้วนี่ชอบไว้ทรงสีเหลือง
เป็นแบบต้องทำ twintail ด้วยนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำไมต้องแตงโมด้วยวะสาวแก้วเออ
ใช่ อ่ะ พอยัง
พอละ
มาอันนี้ก็สาวแก้วอีก
เดี๋ยวมันจะลามก
อันนี้ก็สาวแก้วอีก
เดี๋ยวมันจะยิ่งเข้าไปใหญ่
อันนี้ก็สาวแก้ว
สาวแก้ว อันนี้สาวแก้วเมือง
คลิปนี้ได้รวมสาวแก้วเลย
สาวแก้วเมืองอะไรอีกอะ
ฮะ
อันนี้เมืองอะไรอีก
จำไม่ได้ว่าเมืองอะไรว่าเมืองคิตามะแบบเมืองคิตามะมันไอ้นี่ ฟูยุกิใช่ไหม
ใช่อันนั้นมันฮอกไกโด
เดี๋ยวมึงก็เจ
อันนี้
อสาวแก้วเมืองไอ้นี่หรอก
อันนี้อันนี้เมืองอะไรโอซาก้าเหรอ
โอซาก้า
โอซาก้าแล้ว แม่งทุก
ระวังเดี๋ยวมึงเจอสาวแก้วเมืองคูปต้าหรอก
โอ้ยเหี้ย มันเป็นอนิเมะที่ทำให้กูแบบ อะไรวะเนี่ย
กูอย่างชอบสัตว์อสูรเลยแต่ละตัว
สัตว์อสูร
ลอยจุ๊บ
เข้าใจแหละว่าทำประชด <laughs> แต่ทำไมมัน
แต่มันทำแล้วฮาไง
เป็น มันไม่น่า
นี่เรื่องมันสนุกนะแต่มันปั่นนะ
มันไม่ทำน่ากลัวสัตว์อสูรนะเว้ยเฮียชื่อสัตว์อสูรแต่ทำไมมันทำตัวอย่างนี้
นี่อันนี้ก็สับแก้วเหมือนกัน
อันนี้อะไร เอ้ยอะไรหล่นวะ เขาให้ไมมินมึงด้วยอ่ะ
นั่นเหรอ
เนี่ย
ขอบคุณครับไปกิน
นี่ครับ Heartbeat นะฮะ Heartbeat รสอะไรไม่รู้นะอันนี้ก็ไมมินนะครับ
แล้วก็ ไม่
กูกิน
ฮะเล่มต่อไปนะครับ เป็นสาวแก้วแล้วเหมือนกันนะ
สาวแกบ้านไหน
สาวแก้วคนไหนอะ
คนหัวเรื่องอีกแล้ว
หัวเลยแล้วนะไม่ใช่มามิจังนะไม่ใช่นี่สัตว์
แขนอ่ะ
เพราะว่ามันเคยมีคนทำร้ายจิตใจผมหมดแล้ว
บ้านอะไรนี่บ้านอะไร
นะบ้านฮานาโซโนะนะ
ครับ
เล่ม3นะก็ดองมาปีกว่า เขาออกมาแล้ว
บ้านอามาตามิ
ฮานาโซโนะบ้านฮานาโซโนะ
เออ
นะบอกว่าชอบทาทาระคุงนะอันนี้เขาเป็นฝาแฝดกัน ฝาแฝดกันโดยเฉพาะตอนที่8ถ้าจำไม่ผิดเล่ม 1 ตอนที่ 8ตอนที่8
ตอนที่ 8 ใช่ ตอนที่8นะแต่ข้างในนี้อาจจะเป็นตอนที่8
ตาตึง ฮะฮานาโซโนะเล่ม3นะครับ
ครับ
กับเล่ม4นะเล่มนี้จะเป็นเล่มแยกปกอะ
มันออกสวนเลือดเลยเหรอ
มันออกใกล้ๆกันแต่ผมซื้อที่เดียว
ไม่ มันจะจบแล้วไงมันจะจบแล้ว
ใช่ มี7เล่ม
กูว่าต้องมีเล่มต่อกันแน่เลย
มึงก็ออกมาให้หมดเถอะ
กูว่าแบบอีกอันหนึ่งก็เป็น
ยูริโกะ อันนี้เป็นรันโกะปะเอ้ยอันนี้เป็นยูริโกะ
รันต้องเป็นรันโกะต่อกันนะ
อีกเล่มมันเป็นรันโกะ
ใช่กูเดาไว้เลยต้องมาตรงนี้
มารันโกะต้องมาอีกแล้ว
เออ
นะใครที่ไม่รู้เรื่องนี้ไปดูได้ที่คลิปอยากเล่านะฮะวุ้นรักนักแฝดบ้านฮานาโซโนะนะฮะ
มึงเคยเล่าด้วยเหรอ
ใช่เคยเล่า สองเล่มเลย
กูรออยู่
ก็เล่าไปแล้วไงในคลิป
ไม่เอาเรื่องใหม่ไอ้เรื่องเมียทิ้งปิ๊งน้องอยากเล่าเมียทิ้งปิ๊ง
คุณพีจีเขาเล่าไปแล้ว
อ๋อ ไอ้มินาโมโตะ
มินาโมโตะคุงโมโนกาตาริเหรอ
จับยิงมากระหน่ำแดง เอานั้นเลยกูชอบแม่งคนกูชอบคนแปลว่ะไอ้เหี้ย คนแปลแม่งรั่วได้ใจ
นะฮะวุ้นรักนักแฝดบ้านฮานาโซโนะเล่ม4 อันนี้ยูริโกะรันโกะก็มาแล้ว
ครับ อยู่ด้านหลัง
ด้านหลัง
อันนี้เต็มสูบเลย
เดี๋ยวต้องไปอ่าน ตามมานานแล้วเหมือนกัน
ตามมานานนะตามจนกูลืมแล้ว
ตามลืมแล้วเนื้อเรื่องเป็นไง
ไอชิบหาย
แม่งเอ้ย
มา ต่อเลยนะ
ไปคิดต่อไป อันไหนวะ
อันนี้แหละ
เข้าสู่ฟินอีกแล้ว
ฟินิก ชิโนะ
คลิปคุณเอเคแม่งไม่ลงสักที
ทำเองแม่ง
ไหนๆก็เนี่ยเอาเก่าก่อน
อันนี้ก็ไม่ได้เก่า
เอาเก่าก่อน
เก่าอ่ะคือไอ้นี่
อันเก่าคือไอ้นี่
เก่าคือไอ้นี่
เก่าคือไอ้นี่คือไอ้นี่
ไอ้นี่ สะนี่
ไอ้นี่ไอ้นี่เก่า
อันนี้ลองเก่า
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ตำหนิ
อันนี้เก่าอันนี้เก่า
อันไหนตำหนิ
อันนี้ตำหนิ
อันไหนตำหนินี่ป่ะ โอเค มา อันนี้ก่อนไหม
เออ
อันนี้ก่อน ฮะอันนี้ก็คือเล่มเป็นฟินิกซ์แล้วเนาะ
ครับ
เล่มนี้ครับ
ผู้ผนึกมาร
ไม่ใช่จูจุสึไคเซ็น
<laughs>
การผนึกประตู ของซูซูเมะนะฮะ
ซูซูมิคือใครเหรอ
ซูซูเมะนี่เป็นเขามีพี่น้องหนึ่งคน
ชื่ออะไร
ซูซูกิ
ซูซูกิ จะปิดแล้วในเมืองไทย
มีอีกคน
มีอะไรนะ อะไร
ซูซูรัน
ซูซูรันโอ้โห มึงไม่เอาคูโบต้ามาด้วยเลยไอ้สัตว์
<laughs> ประมาณนั้น
เออประมาณ
อันนี้ได้ป่ะ5
แล้ว
บาท 10 บาทวะ
10 20 30 40เอออันนี้ซูซูเมะปะ
ซูซูเมะอันนี้ซูซูเมะ
ในคนในปกเนี่ย
นั่นเป็นซูซูเมะแหละ
ไหนประตูไว้เฮียไม่เห็นมี
ไม่เห็นเหมือนกันนี่ข้างหลังนี่ไงประตูเลย
อ๋อแล้วนี่ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ก็ซูซูเมะไง
เอ้าคนเดียวกันเหรอ
ข้างหน้าก็ซูซูเมะเนี่ย
เอ้า
คนละแอคหรือเปล่า
ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
นั่นดิอันนี้ผู้ชายผู้หญิง
คุณว่าผู้ชาย อ๋อ
ซูซูเมะมีเก้าอี้นะ
โป๊สนี่มันเป็นยังไงโป๊สอ่ะ
โป๊สเป็นโป๊ส metallic วิบวับวิบวับวิบวับ
อ๋อ
ของอาจารย์ผลงานของอาจารย์มาโกโตะชินไคนะ
เขาทำอะไรบ้างอะ
ซึ่ง อะไรนะ
อาจารย์มาโกโตะชินไค
Your Name
อ๋อ แหมไอ้เหี้ย
ภาพลอยอะไร
คลิปพี่เต้กูต้องมาเลย
Weathering with you
อ่า
ฤดูฝันฉันมีเธอ
อ่า
การผนึกประตูของซูซูเมะ
ครับ
แล้วก็ Your Name เรื่องประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกว่าล่าสุดนี้มีดราม่าเหมือนกันว่า
อ่า
produce หรืออะไรของเรื่องของผลงานอาจารย์มาโกโตะ
อ่า
ซูซูเมะเลยโดนจับข้อหาล่วงละเมิด
อ๋อ ไม่ออกเล่มต่อละ
ไม่ออกน่าจะ3
<laughs>
เล่มจบ
อ๋อ
ถ้า Your Name ก็3 เล่มจบซูซูเมะก็น่าจะ3 เล่มจบ
แล้วรักไร้เสียงนี่คือคนละคนเหรอ
รักไรเสียงนี่คนละคน
อ๋อ
รักไรเสียงนี่โอ้โหโคตรแพงเลย อยากตามเหมือนกันนะอยู่โคตรแพงเลยอ่ะ7 เล่มจบคนละค่ายด้วย
ราคาด้วย
แลแล้ว
อะไรนี่เล่มอะไร
เล่ม4ต่อไป ใครจะเป็นแฟนฉันในวันพรุ่งนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระนะ
ทำไมวะ
แฟนฉัน <laughs> แฟนฉัน
แฟนฉัน แม่
เป็นเรื่องราวของเจี๊ยบนะกับน้อยหน่านะ
ครับ
มึงก็เชื่อกูนะ ไม่ขัดกูเลย
จะดูว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำ
อ๋อ
<laughs> อ่า
ใครจะเป็นแฟนฉันในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่าอันนี้คือพี่แจ็คอันนี้คือพี่แจ็คแฟนฉัน
เล่ม 4 ไม่ใช่ ไม่ใช่แจ็คเดอะโกส
อ๋อแจ็คเดอะโกส อย่าไปดูช่อยป๋องนะ <laughs> เจี๊ยบนะ
อันนี้คือเจี๊ยบอันนี้คือเจี๊ยบ อันนี้คือเจี๊ยบอันนี้คือเจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ
เออไม่ไม่ไม่
อีกปกเนี่ยเป็นน้อยหน่า
อันนั้นเจี๊ยบอันนี้เจี๊ยบนะ อันเนี้ยเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบเรียบด่วนปะอันเนี้ยเจี๊ยบ
เดี๋ยวเจี๊ยบเทียบเถื่อนอันนี้เล่ม5เล่ม5เล่ม5
โอ้ยเจี๊ยบชอบเล่มนี้ว่ะ
แถวที่ขั้นอันนี้ใครนะยูกิปะ
ปกมันน่า ยูกิครับ
ยูกิถ้ามียูกิอ่ะ
ยูกิมันคิไดกิฮะ
ไม่ใช่มียูกิมันมีคนนึง
ใครวะอ๋อ เนี่ยมิยุกิเนี่ยมันมีเนี่ย
เนี่ย ไหนๆมันมาแล้วมียูกินะ
มิยุกิ
เนี่ยมียูกินะมียูกิ EP 3
แหม
ติดตราตรึงใจกูถึงทุกวันนี้
มันฉากไงนะ
โกนหนวดไปทำงานแล้วกลับบ้านมาพบเธอ Eve Story นะฮะเป็นแบบมัน spin-off ภาคแยกแล้ว
อะไรนะอะไร story นะ
ปิด Eve Story เป็นแบบเหมือนเรื่องราวของแต่ละคนแล้วหรือเปล่านะ
อืมหรอ
ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเซตธรรมดาเด้อเพราะว่านี่เป็น special set นะ
เย้
ไม่แก่นะผมยังไม่ได้อ่านเลยแต่เรื่องนี้
แกะเถอะแกะเถอะแกะเหมือนกูอะ
เฮ้ยไม่อ่านยังไม่อ่าน
เหรอ
นี่แล้วทำไมก็ต้องทำ เจาะรูไว้ด้วย
อืมมันน่าจะมีอะไรข้างใน
เออ เนี่ยฮะ
เจาะ
ขอบคุณ
เจาะรูอะ
อ๋อก็ดีไงจะได้เห็นโป๊สไงนะ
เจาะ
อ๋อโป๊สมันน่าจะหนามันน่าจะมีหลายโป๊สป่ะอันเนี้ย
น่าจะใช่นะกูเห็นข้างหลังมันน่าจะมีลายอื่นด้วยนะ
เออมีหลายโป๊สเขาเลย ใช่เขาเลยแบบทำเป็นเหมือนเคสกันโป๊ส
แกะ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 
เฮ้ยใจเย็น
อะไร
ฟีนิกซ์ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานนะคะ อันนี้
แล้วทำไมไม่ซื้อโกโตไว้สัตว์
ย้อน เดี๋ยวก็ได้เผาบ้านหรอก
อ่า
เดี๋ยวผมรับไม่ได้
เราไม่ได้
นี่อันนี้คืออะไรแฟนฉันวันพรุ่งนี้เล่ม
ครับ
5ย้อนไปหน่อยอันนี้คือมิยุกินะ
ครับ
ใช่ป่ะใช่มีอันนี้ยุกิ
ยูกิอะ
อันนี้อ่ะ
มิยุกิ
อันนี้มิยุกิ <laughs> ภาพยังติดตราตรึง ซึ้งใจกันถึงทุกวันนี้
กับ ใครนะ
กับไอเชียน
<laughs> เชื่ออะไร
ยาคุจิ
ยากุจิ
ภาพมันติดตาตรึงแล้วก็เจอโยชิดะพ่อพระนะ
หมัด หมัดพระพุทธองค์
มาตร <laughs> มัดแห่งศีลธรรม
ไอ้มึงอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยไอ้เล่มหนึ่งเนี่ย
อ้าวเหรอ อ๋
เออ
อลืม
อันนั้นนะกับ อะไรนะกลับบ้านไปเถอะครับคุณทากามินะ
ทาคามิเนะหยุดถอดเถอะครับคุณทากามินะนะฮะ
เออ
กลับบ้านไปเถอะครับคุณอาคุ
อ่ะอาคุสิ
สึเล่ม3นะฮะ
แหมมันยั่วจริงๆเลย
นะแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่มีที่อะไรเลย
มันไม่กูมองอะไรเลยวะแต่ว่า น้องมิยุกิ อันนี้เห็นไงอันนี้ไม่ใช่มิยุกิอันนี้บอกว่าเป็นซายุ แต่จริงๆอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เรียกมิยุกิจังอ่ะคุณก็ไปดูได้
อ๋อ อ่า
EP 3โกนหนวด
ครับ
ถ้าคุณดูในมิวผมพูดหลายรอบแล้วผมก็พูดอีก
ว่า
ถ้าคุณไปดูในมิวไทยแลนด์ใน YouTube อ่ะฉากนั้นอ่ะมันจะถูกตัด
มันไม่ครบ
ใช่แต่ถ้าคุณไปดูในบิลลี่บิลลี่อ่ะ
หรือดูช่องทางธรรมชาติ
อันเนี้ย ของแท้ บิลลี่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 มี
เออรีวี
เดี๋ยวกูไปดู
เป็นยังไงเป็นยังไง
ถ้ายังไม่สมัครพรีเมียมบิลลี่บิลลี่ใช่ไหม
ครับ
ก็ตอน3ยังได้อยู่เพราะว่ามันดูฟรี3ตอนแรกก็ยังรอด
อ๋อ
ก็คือยังดูฉาก นั้นได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็นั่นแหละ
ฉากนั้นเป็นไงวะ
ฮะ
ฉากนั้นเป็นอะไรวะ
มีอยู่กี่จังมีอยู่กี่จัง
มันทำอะไรกันนะ มันทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มันทำอะไรกัน
ไม่รู้ไปดูเอง
เปิดมาพลางคืออะไรนะ
เปิดมาพังเลยไม่เปิดมาพังจริงนะฉากนั้น
เปิดมาพลาง
เหวอเลยอะ แล้วพอเป็นฉากนั้นใช่ไหม พอเป็นฉากนั้นใช่ไหมมึงแล้วมันก็พูดถึงแล้วมันก็ตัดเข้าเพลงโอพีแล้วเว้ย
แบบดื้อๆ
ใช่
เปิดมาพลางเลยคืออะไร
พี่เชี่ยไอเชี่ยนั่นเหนื่อยแล้วก็ตัดเข้าฉากตัดเข้าเพลงโอพีเลย
อืม อันนี้ทำอะไรคุณ Monmonnn
อ่ะเรื่องต่อไปแล้ว
ครับ
อันนี้นี่น่าจะเป็น ไฮไลท์ละไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ นี่ ไฮไลท์แล้วคุณอันเนี้ย
ครับเรื่องอะไรฮะ
อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้แหละครับคุณเรื่องอะไรครับ
คุณอาฮาเลนนี่
ไม่ใช่
คุณอาเรียโต๊ะข้างๆคุณรัสเซียใส่ซะ
ขวดจีจะไว้
เอ้ยมัน
คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายเรื่อง3นะฮะนี่ต้องผมเลยฮะ
นี่ ต้องมึงอ่ะ
หัวใจจะวายนะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
ใครวะพี่สาวอะ
ใช่ใช่
เรามีคุณอาเรียอยู่ข้างหลังนะ
ครับ
ตอนนี้คือเมคุณอาเรียนี่ค่อนข้างไฮป์มากเลยนะแบบโอ้โหฟินิกซ์นี่คือ
แต่กูเห็นได้ยินว่าอยากให้คุณอาเรียพูดภาษาอีสาน
<laughs> เป็นพูดอะไรนะพูดเบาอีสานใส่ซะหัวใจสิขาด
<laughs>
เป็นแล้วเป็นหน้าลุงหม่ำ
อืม
<laughs> นะ
หน้า
เล่ม3แล้วนะครับ
หน้าลุงหม่ำตาหวานด้วยนะ
เล่ม3แล้วนะเล่ม3แล้วนะ อันนี้เป็นเพื่อนหรือเปล่ายูกิเปล่าซูโอยูกิอ่ะที่เป็นเพื่อนของไอ้คุเซมาซาจิกะ
เหรอ
ผมดูอยู่ผมดู EP แรกอยู่แต่ว่าถามว่ามังงะแก่ไหมไม่แก่ครับ <laughs> แพงครับ
แกะดูไปอ่านเถื่อน
เดี๋ยวแม่คุณก็พูดตรงไป
เออ
ไปหาอ่านได้ก็คุณก็ซื้อเล่มธรรมดามาอ่านก็ได้หรืออ่านใน
อีบุ๊ก
อีบุ๊กก็ได้
ที่ถูกที่ถูกอะไรนะ
ถูกลิขสิทธิ์
อืม
<laughs>
มึงต้อง
นี่
มึงอ่านจะมึงต้องกดกากบาทออกก่อน กากบาทเว็บพนัน
<laughs> อย่าหาทำนะครับไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ
นี่กูชี้นำเลย
โอ้โหเดี๋ยวมึงก็โดนน่ะ
โดยอีกแล้วจ้องกูแม่ง
มึงสปอนพีจีมังงะแปดรอบหน้านี่อะไรเข้าหรือปะ
แม่ อีกไม่นานนี้เดี๋ยว อะไรนะยูฟ่า
<laughs> แชมเปี้ยนลีก
ไม่ก็เอสเ
แต่ละอย่างมึง
เออ
คือต้นคลิปมาต่อไปนี่เป็นเพลงแล้วนะ
อืม
<laughs> ที่
แต่ก่อน ที่
เอสโอเวอร์
ทีเอสโอเวอร์นะแต่กูจะแปะเลยไอ้เหี้ย ถ้าเข้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ถ้าเข้านี่แปะแม่งเลย
คือบอกเลยว่า ย้อนกลับมาคุยเรื่องอาเรีย คือกระแสค่อนข้างไฮป์มากนะคือฟินิก ขนาดฟินิกต้องทำไอ้นี่อ่ะ
ทำอะไร
ทำแบบเล่มนิยายเล่มแรกฉลองอนิเมะคุณอาเรีย
ปกติเขาไม่ทำนะ
เออ
ไอ้เจ้าพิเศษหาอะไรเขาไม่มีการรี
แต่ไม่มีรีนะเขาบอกเป็นเซตเป็นแบบเซตใหม่เลยนะแล้วก็บอกว่าออก
ถ้าไม่รู้รักถ้าไม่รู้รักจริงนี่คือไม่ทำ
ไอ้นี่ด้วยนะออกแบบ
มีเสื้อด้วย
โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะ
คือคุณมันต้องซื้อ
ไม่ซื้อครับ
เอาไอ้เหี้ยพูดทำเหี้ยอะไร
<laughs> ถ้าเป็นมังงะก็ไม่รอดครับ
อ๋อ
พูดแค่นี้ครับ อ่ะโอเค
นี่อะไรครับ
อันนี้กล่องไม้กับ
ฮะ
คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายนะ
นี่มีนี่ด้วย
นี่ฮะ
ค่ากล่องค่ากล่อง
คุณอาเรียพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายนะ
นี่เรามีนี่
ต่อไปนะครับว่าห
Customer Level
มดกับฟินิกนะอันนี้เป็น ของสมน้ำหน้าคุณนะจากฟีนิกซ์นะ
คือ กูซื้อทุกเดือนใช่ไหม
ใช่เป็นของอันนี้ก่อนหน้านี้
มึงแกะ
อันนี้ก่อน
มันเป็นอันนี้มัน
อันนี้เป็นของแถมจากงานหนังสือ มันแถมมาหลายเดือนอยู่ใช่ไหมจำไม่ได้
ใช่เราซื้อครบยอด
ซื้อครบ 1,000
แต่กู ซื้อครบมาส่งโอ้ แน่พรีเมียมสัตว์
โอ้โห เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ให้ดูนี่ก่อน
ครับ
เฮ้ยมันจะลอกเหรอวะ
แหมตอนที่กูได้รอบแรกไม่เห็นยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย
อ่ะอันนี้อันแรก
เรื่องอะไรก็เดี๋ยวให้คุณแอดมินเราตอบแล้วกัน
คุณแอดมินมันไม่ได้ยังไม่ได้พูดถึงแอดมินเลยช่วงนี้ อันนี้เรื่องแรกเรื่องอะไรผมไม่รู้ซาสกิกับมิยาโนะป่ะวะ
<laughs> บอกไม่รู้ไอ้สั่งพูดชื่อซะเต็มเลย
ใช่ป่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้
น่าจะซาสกิกับมิยาโนะไม่ใช่
เอาไปว่า
หรือไม่ฤดูร้อนนี่ฮิคารุที่จะไม่น่าไม่ใช่ฮิคารุ
ไม่รู้
น่าจะเป็นซาสกิกับมิยาโนะป่ะวะไม่รู้นะ
ไม่รู้นะแต่กูวนตามอยู่ครับ
ไม่ตามอ่ะเรื่องต่อไปสาวๆผมไว้ที่หลัง
เราไว้ที่หลัง ไอ้ชิบหาย
อันนี้นะ
Solo Leveling
Solo
Leveling
Leveling นะไม่ใช่โซโลนะ
เป็นเรื่อง
ถ้าโซโลนะพี่เสก
อ๋อนึกว่าหัวเขียวในวันพีซ ไอหัวมอส
อ๋อพี่เสกถ้าพี่เสกอะไรพี่เสกโซโล
โลโซไอสัตว์
<laughs> ง่วงหมดแล้วเนี่ยหิวข้าวเนี่ย
อันนี้อะไร
Solo Leveling
เป็นเล่มที่คุณโบคุโนะบอกว่าไม่เคยอ่านเหรอ <laughs> มันยอดเยี่ยมเลยนะ
<laughs>
ครับผมไม่เคยอ่านผมไม่รู้ว่ามันยอดเยี่ยมขนาด
เราไม่เคยอ่านหรือเขาไม่เคยอ่านนะ
เขาเคยเขาอ่านเขาเลยชอบไง
อ๋อเขาบอกว่าเราไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักไง
<laughs> เราอยู่หลังเขาไว้มึง
เราอยู่หลังเขา อ่านเล่มนี้อันนี้อะไรนะ
เรื่องนี้
เรื่องนี้ก่อนก็ได้โอ้ยสักเรื่องนึงเถอะ
นี่กันเนี่ย ก็เหมือนกันสาวๆเหมือนกัน
นี่เรื่องอะไร
อากลิ
อากาลิจังแล้ว
แผนสมรสไม่สมเลิฟนะฮะ นี่นะอากลิจังจากเรื่องแผนสมรสไม่สมเลิฟไม่อนิเมะหรอกฟินิกส์
อนิเมะ อ๋อ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ
ครับ
อันนี้คือน้องดูนะ
ครับ
จากเรื่อง หนุ่มซิงกับสาวฮอตเดทนี้จะรอดไหมนะ
และสรุปรอดไหม
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs>
ไม่รู้ว่าไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านี
ม ทั้งอนิเมะ มีอนิเมะแล้ว
นิยายมี
มียายมีมังงะก็มีแล้ว
ครับ
1,000 กว่าบาท เซตพิเศษมันอ่ะ
ครับ
1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาท
จะเข้าไปอ่านเถื่อนแล้วกัน
มึงก็ไม่ไว้หน้าสำนักพิมพ์เลยนะเพื่อน
เฮ้ยกูก็อุดหนุนเนี่ยกูอุดหนุนเนี่ยเห็นไหมกูซื้อทุกเดือนจนกูได้เนี่ย
มา
นี่ มันเป็นกล่องของฟีนิกซ์นะฮะ
ฟินิกนะฮะ
ที่เขามอบให้กับผมนะฮะไม่เห็นชื่อหรอก ดูเปิดมาพางเปิดมาพางเลย
มี เพื่อนเราฟัง
เอาไอ้เหี้ยลงมาเลย นี
คือมีอยู่แค่นี้เองเหรอ
่ ครับ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดโฟมนี่เขาบอกว่าอะไรคอนเกตนะ
โอ้โหเนี่ย
เลเวล 1
คอนเกต สุดเกลือ
ครับ
to customer level 1/224
ครับ
thank you for support
thank you
always support แบบ
thank you very much แบบประมาณว่าขอบคุณนะที่ซื้อกูทุกเดือนอี
เออขอบคุณที่สนับสนุนเราตลอดมานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกเซตพิเศษเราก็ด่านะครับ
อ๋ออันนี้พับแปะ ไหนดูสิมีอะไรบ้างวะ นี่
ไม่มีอะไรเลยปะ
เฮ้ยมันต้องมีดิไอ้เหี้ยมันจะห่อมาอย่างงี้ไอ้เหี้ยตอนกูได้ยังเป็นห่อเลยไอ้สัตว์มีฐานด้วย ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยคือห่อซะใหญ่เลยเหี้ยไอเราก็นึกว่ามีอะไรพิเศษ โอเคเรามีสองอันนี้นะคุณมนุษย์
อ้าวแล้วไม่มีแถม stand ไม่มี stand ให้เหรอ
ก็ stand กูได้มาแล้วไง
อ๋อเรากูก็ไม่ได้ stand ใช่ไหม
มันเป็นอันบัญชีกูไง
อ๋อ
ไม่อย่าลืมดิ
อ่ะนี่ฮะ
นี่อะไร
<laughs> เราถืออย่างนี้เลยด้วย
มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เราถืออย่างนี้เลยด้วย
ถือได้
อ่ะเรื่องแรกน่าจะเป็นอายาเสะจากเรื่องแย้มหัวใจยายน้องสาวจำเป็น
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือลูนะ
ลูนะแล้วมึงเอาอะไรนะมึงเอาลูนะป่ะถ้าจะไม่ผิด
ลูนะจาก ใช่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 
ไม่
ลาลาลา love you love you love you tender อ่า
เดี๋ยวมึงต้องไปร้องคาราโอเกะแล้ว
OP OP
มึงต้องไปร้องละเดี๋ยวมึงต้องร้องคาราโอเกะละ
นี่อันเดียวมีใครครับกูพูดไปไม่ได้ตอนกูร้องเพลงเลย
อ๋อไม่น่าเหลือ
<laughs>
อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้คือ
อายาเสะกับเรื่องแย้มหัวใจยังสาวไม่เป็นแล้วก็ลูนะจากเรื่องหนุ่มซิงกับสาวฮอตเดทนี้จะรอดไหมนะ
แง้มหัวใจ
ใช่ มาแค่นี้เหรอ กล่อง
แค่นี้
มาใหญ่หน่อยดูหน่อยดิ
คือกล่องใหญ่มาก คือตอนที่กูได้เป็นฐานใช่ไหม
อ่ะให้ดู
มันได้เป็นซอง
เออ เขาแกะนี่ออกกันนะ
จำได้ว่ากูเอาอากาลิมั้ง
อากาลีจากเรื่องอะไรครับแผนสมรสไม่สมเลิฟ
ครับ
อันนี้คือ
แง้มหัวใจปะ
อายาเสะจากเรื่องแย้มหัวใจยังน้องสาวจำเป็น แล้วก็อันนี้เป็น
แล้ว
ลุนะใช่ไหม
ครับ
ลุนะจากหนุ่มซิงสาวฮอตเดทนี้จะรอดไหมนะ
ครับ
ปี 2023 นะครับ
แล้วนี่
แล้วก็ congratulation
เรา
to customer
เรานึกว่าใบส่วนลด
<laughs> congratulation to customer level 1/2024
หนึ่ง ไงเชี่ยกูเลเวลเยอะกว่านั้นนะ
ฮะ
เลเวลเยอะกว่านั้นนะ
เอ้ยมันตัดเดือนไหนเราก็ไม่รู้ไง นะ
ชิบหาย
ประมาณนี้
ครับ
สำหรับ คลิป UNBOX กล่องปริศนาของเรานะครับหมดยังหมดทุกหมดโศกกันวันนี้
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดตูดเลยนะ
หมดตูดแล้วนะฮะเดี๋ยวกดกันใหม่นะครับเดี๋ยวหลังไมค์อีกเพราะว่าเรายังมี
ยังมีอีกเหรอ
วันนี้ไง
มีไม่มีมันน่าจะไม่มีแล้วนะ
มีเดี๋ยวมัน
โอ้แล้วกูจะเก็บไหนมึงดูหนังสือกูเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ให้กูเก็บไว้ไหนครับ
กองขยะ AK นะ
ครับ
ก็ขอ ไหนอัด2-3คลิปแล้วขอบคุณสถานที่นะคะขอบคุณกองขยะ AK ที่วันนี้ให้เกียรติ
เอาจริงๆตอนก่อนมึงมาก่อนมึงเข้าห้องมาตอนแรก
เหวอเลย
ไม่ก่อนหน้านี้อ่ะยิ่งกว่านี้ กูพูดเลยยิ่งกว่านี้ ถ้าไม่มีที่เดิน
แล้วก็ขอบคุณสปอนของเราด้วยนะ
ครับ
อยู่กันมาไม่รู้จะอยู่ต่อ
ครับ
อยู่ต่อไป
ชื่ออะไรฮะ
พีจีว่าไงอยู่ต่อสปอนทุกคลิปเลยนะ
สปอนเลยนะ
ต้องเข้าเลยนะ
อ๋อเนี่ยอยากรู้ว่าคุณพีจีเป็นไงเนี่ย search คลิปดูกัน คลิปนั้นเลย หน้านี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะครับเจ้าของช่องนะ
เออนะ
เขียวเขียวเลย
เดี๋ยวต้องใส่เลยค่ะ
ต้องใส่เลยนะเจ้าของช่องนะ
โอเคครับก็วันนี้นะฮะมีคำคมไหมเออลืมคำคมเลย
ไม่ต้องเป็นมึงพูดไม่ใช่กูครับ
โอ้โหข้อเหรอ
เอานะครับคิดสดเลย
นะ
นะคนคนนั้น
คำคมเกี่ยวกับอะไรดี
คนคนนั้นอะ ยังติดต่อเขาอยู่ไหม
ฮะ
ยังติดต่อเขาอยู่ไหม
แต่เขามาดู story ล่าสุดเขาก็มาทัก inbox story ที่เราไปร่วมงานบุญกันแล้วเขาก็ทักมาสาธุ
อ๋อเขาไม่พูดอะไรถึงมึงเลยเหรอ
ไม่พูด
เสียใจไหม
อะไรนะ
เสียใจไหม
ไม่เสียใจ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาไม่ทักมึงเลย
เพราะว่ามันทำร้ายจิตใจกูกูจะไปเสียใจไหมเพราะว่ามันเคยมีคนทำร้ายจิตใจผมแล้ว
ก็ทำร้ายจิตใจมึงไงมึงต้องเสียใจดิ
นะ
แค้นไหมแค้นไหม
ฮะไม่แค้นไม่แค้นมันกลายมันเปลี่ยนจากคำว่าแค้นเป็นอย่างอื่น
แล้วถ้าคนคนนั้นเขาโดนไอยาคุจิกระทำอะไร
ฮะ
เรียกว่ามิยุกิ
อะไรนะโอ้มิยุกิเหรอ
เรียกคนนั้นเรียกคนนั้นเลย
ฮะ
รุ่นพี่มึงอ่ะ
อ๋อเซนไปอ่ะไม่รู้ตอนนี้เขายังไงกันผมก็ไม่ได้ไปเสือก
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ก็มึงไม่ยอมหาคนใหม่มึงไม่มองคนใหม่มันแต่จมกับอยู่คนนี้
มามิอ่ะ
มึงอ่ะ ทำไมมึงจมวะ
ฮะ
ทำไมมึงจม
กูจมนั่นแหละตอนนี้งบประมาณกูจมนั่นแหละ จมกะ โอ้โหไม่คิดว่าตัวเองจะดอกมาเยอะขนาดนี้นะเลย
ครับกูก็ไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
ก็มาถึงแล้วอ่ะเราไม่ย้อนไปไหนไม่ได้ละ
อ่ะโอเค
นอกจากคำว่าหยุดซื้อซะ
หยุดซื้อไม่มีอยู่จริงเมื่อไหร่จะลงครับ
ก็เดี๋ยวก็คงช่องลงช่องคุณ Monmonnn นะ
ไม่รู้มีคำคมหรือเปล่า
คำคมคืออะไรครับโดนเลย
ฮะ
คำคมนะ
คำคมนะฮะ
ครับ
นึกไม่ออก เดี๋ยวขอตัดไปก่อน
นึกไม่ออกสวัสดีครับ
คำคม
นึกไม่ออกก็จบแม่งอย่างนี้แหละจบแม่งเงี้ยคำคมนะ
โลกนี้โลกหน้าโลกไหนเขาก็ไม่สนใจครับสวัสดีครับ